บ้านสังค้อมบ่มีหลักฐานว่าก่อตั้งมาตั้งแต่มื้อใด หรือว่าผู้ใดเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำพาอพยพมาสร้างหมู่บ้าน แต่จากหลักฐานที่เว้าสืบสืบต่อกันมาจากคนเฒ่าคนแก่นะครับว่าการมาตั้งบ้านสังค้อมเนี่ยผู้คนนะครับได้ย้ายมาจากทั้งบริเวณวัดเหล่าตอง หรือวัดบ่อไต้ปัจจุบันคือวัดสร้างเผือก และก็มีชาวบ้านสังแป้นหรือว่าวัดสังแป้นย้ายเข้ามาสมทบ ปัจจุบันคือวัดสามัคคีบำเพ็ญผล และก็ก็ตั้งขึ้นเป็นหมู่บ้านเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และก็พากันเอิ้นบ้านนี้ว่าบ้านสร้างค้อม ตามภาษาอีสานเนื่องจากว่ามีบ่อน้ำหรือว่าสร้างนั่นแหละครับพี่น้องตามภาษาบ้านเฮานะครับ ซึ่งความหมายว่าบ่อน้ำนี่แหละที่ชาวบ้านขุดไว้เพื่ออุปโภคบริโภค ส่วนค้อมเป็นพันธุ์ไม้ชนิดหนึ่งเป็นเถาพุ่ม ลักษณะเป็นไม้เลื่อยใบม่นลำต้นและก้านมีหนามน้อยๆนะครับมีผลกลมเป็นพ่วงสีคำๆอยู่ใกล้กับบ่อน้ำชาวบ้านก็จักได้เอื้อนกันเรียกกันว่าบ้านสังค้อม มีวัดสำคัญอยู่สองวัดนำกันคือวัดสร้างเผือกและก็วัดสร้างแป้นหรือว่าวัดสามัคคีบำเพ็ญผลในปัจจุบันนี่แหละครับ มีแหล่งน้ำสำคัญคือหนองน้ำพ่านหนองน้ำวังสร้างมีความอุดมสมบูรณ์โดยมีลำห้วยหลวงเชื่อมโยงกับลำน้ำโขงเฮ็ดให้บ้านสังค้อมนี่ครับมีชื่อเสียงเอ่อมีชื่อเสียงในเรื่องของปลาชุกชุ่มและก็เป็นแหล่งประมงน้ำจืดประมงพื้นบ้านนะครับจนสามารถแปรรูปเป็นสินค้าจากปลานี่นะครับเป็นปลาแดกปลาลานี่ครับไป อ่า ไว้ซื้อไว้ขายนะครับพี่น้อง คันเห็นตั้งแต่ยุคก่อนๆเนี่ยครับเห็นรถปลาแดกปลาร้ามา อ่าบริการขายตามหมู่บ้านนะครับก็สิได้ฮู้ได้เห็นว่าปลาแดกมาตั้งแต่ทางอำเภอสร้างคอมบ้านสร้างคอมนี่แหละครับปลาแดกจากปลาจาก น้ำพานนะครับ ในทางด้านการปกครอง สร้างคอมเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเพ็ญครับโดยมีตาแสงซึ่งเป็นตำแหน่งผู้ปกครองหมู่บ้านแต่ก่อนนั่นแหละครับเทียบแล้วก็คือ กำนันในสมัยนี้นะครับ ตาแสงหรือว่ากำนันนี่ครับดำรงตำแหน่งมาถึงประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต่อจากนั้น นายนั่น ศรีสังค้อมครับได้ดำรงตำแหน่ง แต่งตั้งขึ้น เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และก็มีนายกูลาค่อม หรือเพิ่นเอิ่นอีกอย่างหนึ่งใน ยศสมัยนั้นยุคนั้นว่าขุนสังค้อมกำแหงครับ ดำรงตำแหน่งสืบทอดมาจนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ต่อมา ก็เป็นสมัยของ กำนันพองศรีสังคมและก็นายท่องเจือโคสิทธิ์ เป็นกำนันและก็มีการพัฒนา ขึ้นเรื่อยๆครับ จน ต่อมาทั้งราชการได้ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และก็ได้ ให้ชื่ออำเภอว่าอำเภอสร้างคอมตั้งแต่นั้นมา โดยมีพื้นที่การปกครองแยกออกมาจากอำเภอเพ็ญและก็ประกอบด้วยตำบลสังข้อง ตำบลเชียงดาตำบลบันยวด มีร้อยเอกมโนปราดศิลป์เป็นปลัดอำเภอเป็นหัวหน้ากิ่ง นะครับในตอนแรก และได้สร้างอาคารที่ว่าการอำเภอนะครับเป็นอาคารใหม่สองชั้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งตั้งอยู่ถนนสายอำเภอเพ็ญอำเภอโพนพิสัย นะครับ กิ่งอำเภอสังคอมนะครับยังเป็นบ้านเกิดของพันเอกสมคิดศรีสังคมนักการเมืองคนสำคัญของ พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยในยุคที่เมืองไทย มีความแตกแยกและก็ มีการปราบปรามคอมมิวนิสต์นะครับ ในสมัยนั้นยุคนั้นนะครับ อำเภอสังคอมนะครับได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเต็มตัวเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีพื้นที่นะครับเขตติดต่อกันระหว่าง อำเภอบันดุงอำเภอเพ็ญและก็ อำเภอโพนพิสัยนะครับ ครับพี่น้องอันนี้คือ อ่าความเป็นไปเป็นมานะครับของอำเภอสร้างคอมนะครับซึ่ง เป็นอีกอำเภอหนึ่งครับที่ อยาก นำเอาความเป็นไปเป็นมานี่ครับยกเอามาเล่า มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เอาละครับพี่น้องพามาฮู้จักกับ บ้านสร้างคอมหรือว่าอำเภอสร้างคอมแล้วก็ได้เวลาที่สิอำลาพาจาก จากพี่จากน้องก็ขอ ยุติคลิปนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับสิเป็นอำเภอใดหรือว่าสถานที่หม่องใดกะขอให้ มิตรรักแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมได้ ค่อยติดตามให้กำลังใจนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ